สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสูตรนะครับสแกนห้องเกมนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีนะอ่ะมีหลายมีหลายห้องให้เลือกนะครับวันนี้ผมจะไปที่ พี จี เกมนะครับ สูตรตัวนี้นะครับเราก็จะดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับโอกาสสูงเนี่ยก็จะเป็น แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะขอมองไปที่ห้องห้องนี้แล้วกันนะกำลังมาเลยนะครับมิสเตอร์เฮโลวีนนะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่หน้าเล่นของเรานะครับหาให้เจอให้ตรงกันแค่นั้นเองนะครับอ่ะตรงนี้นะครับมิสเตอร์เฮโรวีนนะครับลุยกันเลย นะครับ สำหรับใครที่ทุนมากทุนน้อยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามกำลังได้เลยนะครับอ่ะสำหรับห้องนี้นะครับผมจะปรับเป็นเทอร์โบเลยนะครับ อ่าเงินเริ่มต้นนะครับสามร้อยเก้าบาทนะครับปรับ bet นะครับตามต้องการนะผมจะประมาณที่หลักกลางๆแล้วกันนะสิบแปดบาทนะครับเอาระดับเดิมพันที่หกนะครับอ่ะลุยกันเลยนะครับไม้แรก โอ้โหนะครับสำหรับไม้แรกนะก็มาแล้วนะครับถือว่าเร็วมากๆนะครับ ไม้แรกก็มาเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับก็ถ้าแตกแล้วนะครับก็จะโยกไปเลยนะจะไม่แช่ห้องอยู่ห้องเดิมนะครับแล้วก็กลับมาที่สูตรนะครับ ก็จะลุยห้องอื่นกันต่อนะครับเห็นไหมถ้าแตกไปแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลง นะครับอ่ะเดี๋ยวดูห้องต่อไปนะครับห้องต่อไปผม มองไปที่อ่า อ่ะห้องนี้แล้วกันนะครับ Double Fortune นะครับกลับมาที่หน้าเล่นของเรานะครับ อ่ะตรงนี้เลยนะครับ Double Fortune นะครับ อ่ะห้องนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เงินจากเมื่อกี้นะครับเริ่มต้นที่สามร้อยตอนนี้สี่ร้อยนะครับปรับเบสเหมือนเดิมนะครับตามต้องการนะอยากเล่นมากก็เพิ่มมากนะผมจะเล่นประมาณสิบห้าบาทนะครับอ่ะลุยกันเลยนะครับสำหรับไม้แรก ไม้หนึ่งเงียบไปนะครับไม้สองมาแล้วนะครับถือว่าเร็วมากนะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับจากทุนเมื่อกี้สิบห้าบาทสองไม้ก็สามสิบนะก็ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเพียงแค่สองไม้เท่านั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะ นะครับอันนี้ก็กลับมาที่สูตรนะครับ <coughs> สำหรับโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะนะครับสูตรตัวนี้นะครับ ห้องต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปห้องนี้เลยนะครับ Grace Ice Cream นะครับตัวนกเพนกวินสีฟ้าๆนี่เลยนะครับอ่ะเข้าไปเลยเดี๋ยวไปลุยกันนะครับ สำหรับห้องนี้เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะน่าจะแตกง่ายเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้กำไรมานิดหน่อยนะครับก็ปรับไปที่อ่าเทอร์โบนะครับแล้วก็ปรับ bet ตามต้องการห้องนี้ผมจะใส่ประมาณเอายี่สิบแล้วกันนะครับเอาระดับเดิมพันเต็มด้วยสิบเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรผมเนี่ยจะแม่นหรือเปล่านะครับอ่ะลุยเลยไม้แรกมา ไม้แรกอืมนิดหน่อยนะครับ ไม้สองไม้สองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอือ ยังไงต่อนะครับหกสิบสี่บาทตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วนะนะครับ โอ้โหนะครับอันนี้เนี่ยนะครับได้โบนัสนะครับ free spin ด้วยนะครับคูณสองด้วยนะครับโอ้โหสองร้อยสิบหกบาทนะครับ ไปต่อนะครับ อ่าได้ free spin อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า จบที่เท่าไหร่นะครับจบที่สองร้อยสิบหกบาทนะครับโอ้โหถือว่าน้อยมากนะไม่เกินห้าครั้งนะครับไม่เกินห้า bet นะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะครับเล่นได้ทุกห้องเลยนะใครที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับคอมเมนต์ว่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะตอบกลับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ